สวัสดีคุณผู้ชมที่เข้ามาฟังผมในวันนี้ด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ SLN History Teams รายการที่จะมาพูดถึงทีมฟุตบอลในชุดประวัติศาสตร์ ทั้งในสโมสรและทีมชาติที่คุณอาจจะคิดถึง โดยใน อี พี แรกนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึง อภิมหึมามหาอำนาจลูกหนังย่านเมอร์ซี่ไซด์ทีมสีแดงที่ได้ใจคนทั่วโลก ไม่ว่าจะได้ถ้วยไหนก็ชูกันปวดมือ นั่นคือ ลิเวอร์พูล ซึ่งเราจะมาดูกันนะครับว่าในชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกของเขาเนี่ย จะมีขุมกำลังเป็นใครกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ ผู้รักษาประตู อลิสัน เบเกอร์ หกสิบหก ล้านปอนด์จาก อาร์ เอส โรม่ากลายเป็นกุญแจสำคัญอีกหนึ่งดอกที่ไขให้ทัพหงแดงปลดล็อกความสำเร็จได้ โดยในฤดูกาลแรกที่เขาย้ายมา เขาก็ยึดเป็นมือหนึ่งจากซิมง เมนโยเล่ได้ในทันที และโชว์ฟอร์มเซฟกระจายจนพาทีมไม่เสียประตูและเก็บชัยชนะได้หลายต่อหลายนัด และในฤดูกาลที่สอง เขาก็ยังถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างดีมาก จนพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปได้สำเร็จ แต่ในฤดูกาลนี้เขาต้องพบกับปัญหาบาดเจ็บบ่อยครั้ง จากชื่ออลิสันเบเกอร์เนี่ยก็โดนแซวจนกลายมาเป็นอลิสันเจ็บเวอร์ไปซะแล้วในตอนนี้ แต่ทุกครั้งที่เขาได้โอกาสลงสนามเนี่ยก็ยังถือว่ายังไว้วางใจได้อยู่เสมอ แบ็คขวา เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ แบ็คขวากึ่งเพลย์เมเกอร์รายนี้เป็นเด็กจากเมอร์ซี่ไซด์อย่างแท้จริง นับตั้งแต่ที่เด็กหนุ่มรายนี้ขึ้นชุดใหญ่มาเมื่อปี สองพันสิบหก แฟนบอลหลายคนก็ลืมหน้าค่าตาของนาธาเนียลคลายไปในทันที แต่จากการปลุกปั้นของกุนซือสาวหมัดอย่างเยอร์เก้นคล็อปทำให้เทรนต์เนี่ยได้ค้นพบสไตล์การเล่นของตัวเอง นั่นคือการเปิดเกมจากริมเส้น แถมช่วงนี้เนี่ยเขายังมีการพัฒนาไปถึงลูกฟรีคิกแล้วด้วย แม่ดูทรงแล้วอนาคตไกลอย่างแน่นอน เซนเตอร์แบ็กคนที่หนึ่ง เวอร์กิล ฟานไดค์ กองหลังตัวสำคัญชาวฮอลแลนด์ ดูเหมือนว่า เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ที่สอยมาจากชุดสำรองอย่างซอลแฮมป์ตันเนี่ยจะคุ้มค่ามากแล้ว เพราะว่านับตั้งแต่การย้ายเข้ามาของเขา เขาก็ยกระดับเกมรับให้กับทัพหงแดงเนี่ยจากหลังทีมเป็นหน้ามือในทันที แถมยังพาทีมประสบความสำเร็จแบบรัวๆด้วย คงไม่ต้องสาธยายกับความสุดจัดประหลัดเจตของนักเตะคนนี้อีกแล้วล่ะครับ แค่นี้แฟนหงแดงก็ฟินสุดๆแล้วที่ได้ตัวเขามา แต่ตอนนี้คงต้องเครียดไปก่อนนะครับผมเพราะว่านักเตะเจ็บยาวอยู่ เซนเตอร์แบ็กคนที่สอง โจโกเมส กองหลังดาวรุ่งจากชาวตันคนนี้ถือว่าเข้ามาเป็นกำลังสำคัญที่ดีไม่น้อยให้กับ เจ เค แม้ว่าฟอร์มการเล่นของเขาจะยังไม่เสถียรมากนัก บางครั้งฟอร์มโหดเช็ดเข้จนนึกว่าเป็นโจโกดิน แต่บางครั้งฟอร์มเขาก็หายไปดื้อๆจนถูกแซวว่าเป็นโจโกมือ แต่เมื่อเวลาเขาจับคู่กับฟานไดแล้วเนี่ย ถือว่าเป็นคนที่เล่นได้น่าพอใจจนได้ลงเล่นบ่อยครั้งเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งน่าเสียดายมากครับ ที่ตอนนี้เขาบาดเจ็บยาวตามลูกพี่ไปซะแล้ว ว่าหายไวนะเจ้าโจ แบ็กซ้ายแอนดี้โรเบิร์ตสัน แบ็กซ้ายพลังม้าคนนี้ถือว่าเป็นนักเตะที่คล็อปสอยมาได้คุ้มโคตรๆเลยครับ เพราะจ่ายไปแค่ แปด ล้านปอนด์เท่านั้น จากนักเตะที่ no name มีแต่แฟนบอลถามว่ามึงไผวะ กลายมาเป็นกำลังสำคัญในกราบซ้ายพาทีมฟาดแชมป์ไปได้หลายรายการในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา มิดฟิลด์ตัวรับ ฟาบิโอ เอนริเก ตาบาเรส หรือฟาบินโย จำเป็นไหมที่ต้องเรียกชื่อเต็มมาเนี่ย จากสำรองที่นั่งตูดแฉะเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด กลายมาเป็นกำลังสำคัญในแดนกลางให้กับทัพหงส์แดง ซึ่งเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่สารพัดประโยชน์มากในแนวรับ ไม่ว่าจะเล่นกลางรับก็ได้ แบ็คขวาเขาก็ดี เซนเตอร์เขาก็เด่น ทำให้เขาเนี่ยเป็นนักเตะที่คล็อปใช้งานบ่อยมากคนหนึ่ง และในปัจจุบันเนี่ยพี่โยเนี่ยนะ แกก็ยังโดนคล็อปโยกตำแหน่งเป็นเกียร์กระปุกเลยครับผม เพราะตัวเจ็บเยอะเกิน มิดฟิลด์ฝั่งขวา จอร์แดน เฮนเดอร์สัน จากอาแปะในยุคของโรเจอร์ส กลายมาเป็นกัปตันทีมที่คอยซอยเท้าชูถ้วยแชมป์ให้กับทีมในระยะหลัง โดยช่วงแรกคล็อปยังคงให้เขาเล่นกลางรับอยู่ แต่หลังจากที่ฟาบินโญโชว์ฟอร์มได้ดีเนี่ย เขาก็ถูกโยกไปเล่นด้านบนทันที ทำให้คล็อปเนี่ยเริ่มเห็นจุดเด่นของเฮนโดในทันที และทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นนักเตะที่สำคัญที่สุดในทัพหงส์แดงจนถึงปัจจุบัน มิดฟิลด์ฝั่งซ้าย จอร์จินิโอ ไวนาดุม นักเตะคนนี้นะครับผมเป็นของดีที่นิวคาสเซิลเนี่ยปล่อยมาเมื่อปี สองพันสิบหก โดยนักเตะถือว่าเป็นคนที่เล่นตามคำสั่งของโค้ชได้อย่างยอดเยี่ยม ว่านอนสอนง่ายจนกลายมาเป็นตัวหลักให้กับทัพหงส์แดงในยุคของเจอร์เก้นคล็อป แต่ตอนนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าสัญญาฉบับใหม่ที่สโมสรยื่นให้เนี่ยเขาจะหยิบปากกาหรือจะหยิบเสื้อผ้าไปสเปนกันแน่ ไม่ได้ว่านะ แค่แซวเฉยๆ ปีกขวาโมฮัมเหม็ดซาลาห์ต้องบอกเลยครับว่าปีกนายฮ้อยวงในคนนี้เนี่ยนะถือเป็นนักเตะที่เข้ามาทำให้ทีมเนี่ยพบสามประสานทีมใหม่ โดยในปีแรกที่เขาเข้ามานะครับเขาก็ซัดจนตีนบวมไปถึง สามสิบสอง ประตูในพรีเมียร์ลีก และในฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ เขาก็ยังคงรักษาฟอร์มได้ดีจนพาทีมคว้าแชมป์ลีกไปได้อย่างยอดเยี่ยม และเขาก็ยังลงเล่นร่วมกับมาเน่และฟิมิโน่ได้อย่างลงตัวจนถึงฤดูกาลปัจจุบัน ปีกซ้าย ซาดิโอ มาเน่ ต้องชมทางลิเวอร์พูลที่อาจจะหมั่นเขี้ยวในตัวนักเตะคนนี้นะครับผม จัดการสอยมาทันทีหลังจากที่จบฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสิบหก ซึ่งมีนัดที่มาเน่เนี่ยกด สอง ลูกใส่ลิเวอร์พูล ทางหงส์แดงเนี่ยจึงควัก สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์ดึงมาร่วมทีมจากเซาแธมป์ตัน โดยหลังจากที่เขาย้ายมานะครับ เขาก็โชว์ฟอร์มได้ดีอย่างต่อเนื่อง จนเป็นหนึ่งในขุมกำลังที่สร้างความสำเร็จให้กับแฟนบอลหงส์แดงได้ประทับใจกัน กองหน้าโรเบโต ฟิมิโน กองหน้าดาลี่คนนี้นะครับ กลายมาเป็นจิ๊กซอว์ที่ลงตัวมากในแนวรุกของทัพหงส์แดง เพราะว่าเขาเนี่ยโดนจับให้มาเล่นเป็นกองหน้าตัวหลอก หรือภาษาฟุตบอลที่เรียกว่า false nine ทำให้เพื่อนร่วมทีมคนอื่นที่เล่นปีกเนี่ยรู้สึกชื่นชอบการเล่นร่วมกับเขามาก โดยเฉพาะคู่หูซาร่ามาเน่ที่ต้องบอกเลยว่า สามคนนี้เนี่ยมองตาก็รู้ใจ ตบไหล่ก็รู้กัน ช่วยกันยิงช่วยกันจ่ายจนพาทีมได้เฮกับถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา และนี่คือ สิบเอ็ด ตัวจริงของลิเวอร์พูลชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกในรอบ สามสิบ ปีนะครับ โดยนอกจากนี้เนี่ยในทีมยังมีสำรองที่ลงมาเปลี่ยนเกมและช่วยทีมได้อยู่บ่อยครั้ง เช่น เจมส์มิลเนอร์ผู้รับจ็อบทุกตำแหน่ง โจเอลมาติป อาดัมลาลาน่า นาบี้เกอิต้า อเล็กซ์ออกเลตแชมเบอร์เลน ไอ้หนูเคอร์ติสโจนและเนโควิลเลียม และที่ขาดไม่ได้คือ มหาเทพสายมูผู้ทำให้แฟนหงส์รู้สึกช็อก อย่างดีวอกโอริกี้นั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ อี พี แรกของรายการ SLN History Team นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ย กดไลค์กดแชร์เพจ Football SLN ใน Facebook ด้วย ส่วนใน YouTube ก็ชื่อเดียวกันเลยครับผมฝากไปกด Subscribe ไลค์แชร์ให้ด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ ผมจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปของทางช่องนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า See you next video.